ไปทำหมันไหม หืมไปทำหมันไหม ไปทำหมันไหม ฮะ ไปทำหมันกันไหม ไปไหม <laughs> ไปทำหมันไหม เอาปะ ตัดไข่ทิ้งเลยไหม เอาไหม <laughs> ไม่ได้เหรอ เอาทำหมันไหมไปทำหมันไหมเอาไหม โอ้ย รู้จักป่ะ โอ้ยดูดูดูมาไม่อ่ะ ไม่อยากทำเหรอ อ๋อไม่อยากทำเหรอ โอ้ เอ้า น่าสงสารจังเลย ทำหมันไหมอ่ะ อะจะ8 ขวบแล้วเนี่ยทำหมันไหมเราอ่ะเอาไหม อืม ทำไม ทำไมโอ้ย ทำไม ไปทำหมันไหม พูดดีๆขอดีๆยังไม่ไปทำถามเฉยๆ ถามเฉยๆว่าจะทำไหม ถ้าทำจะพาไป เซ็นยินยอมก่อนดิเซ็นยินยอมก่อนเนี่ยเอาปากกาเซ็นติ๊ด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  ฮะ เอาปากกาเซ็นเลยเนี่ยติ๊ดติ๊ดติ๊ดจับปากกาแล้วเซ็นเซ็นเซ็นยินยอม ยังไม่ได้พาไป ถามเฉยๆ ไม่อยากทำก็ไม่ทำ <laughs> โอ้ใครถ้าจะไปตัดเจี้ยวใหญ่ไข่น่ารักวะฮะใครเขาจะไปกล้าตัดวะฮะ เศร้าเลยโอปป้าเศร้าเลย ไม่ทำอะสัญญาสัญญาอะสัญญาโอ้สัญญากันด้วยเนาะสัญญากันเลยนะว่าจะไม่ทำนะสัญญาเลยนะ โอ้หายโกรธนะหายโกรธนะอะสัญญาเลยนะ มาสัญญาก่อนสัญญากันก่อน มาสัญญากันก่อนมาสัญญากันก่อน โอ้อะสัญญาสัญญาโอ้ย ไอ้ตูดหมึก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 